สวัสดีครับคุณผู้ชม เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 12 เมษายน 2564 ครับผม อันนี้ผมก็จะมาผัดหนวดปลาหมึกอีกแล้วครับ แต่วันนี้ผมลองหนวดปลาหมึกแบบนี้ฮะคุณผู้ชม หนวดปลาหมึกแบบที่เขาเอามาทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอ่ะ จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ราคามันจะถูกกว่าหนวดปลาหมึก มันราคามันจะถูกกว่าหนวดปลาหมึกปกติ หนวดปลาหมึกที่เป็นตัวเล็กๆอะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบหนวดปลาหมึกที่เขาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะครับผม จะลองดูว่ามันจะอร่อยไหมครับผม ผมก็ซื้อมา1โล แต่นี่แบ่งมาทำประมาณครึ่งโลครับ ไม่หมดนะส่วนประกอบก็จะมีเนี่ยฮะหนวดปลาหมึก นะครับ ครึ่งโล และนี่ก็ต้นหอมครับ ต้นหอมนี่ ผมก็ซื้อมากำหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้พริกขี้หนูตำ ครับผม กระเทียมตำอันนี้ก็คือหัวต้นหอมครับ เราแยกมาจากใบมันฮะ แล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิมผงชูรสน้ำปลาซอสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมัน ครับผม สำหรับน้ำมันมะพร้าวผมต้องใส่ตู้เย็นไว้ไง อันนี้ผมจะต้องรีบผัดละ มันก็จะ ต้องรอน้ำมันละลาย ผมก็เลยมันอยู่ในขวดอยู่ ผมไม่ได้เทใส่ถ้วยไว้คุณผู้ชม มันแข็งก็เลยต้องเอาน้ำมันพืชธรรมดามาเนี่ย เป็นน้ำมัน ปาล์มเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยอยากใช้แล้วครับ แต่นี่ว่าวันนี้มันรีบฮะ เพราะน้ำมันมะพร้าวผมมันเป็นก้อนแข็งอยู่ในขวดไง ผมไม่ได้เทใส่ ถ้วยไว้ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับคุณผู้ชม ก็เปิดเตาแล้วครับนี่ครับ เปิดโลครับ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำมัน ครับผม ครับ กระทะเริ่มร้อนเราก็ใส่น้ำมัน ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับ ประมาณ2ช้อนต่อฝาครับ แล้วเราก็เอากระเทียมเจียวใส่เอากระเทียมลงไปเจียวครับผม นี่ครับ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องรอให้ร้อนหรอกครับผม ถือรอให้ร้อนแล้วกระเทียมไหม้แน่เลยคุณผู้ชม ครับผม ก็เจียวเจียวครับนี่ครับ นะฮะ ให้กระเทียมมันเหลืองหน่อยๆครับผมแล้วเราค่อยใส่หนวดปลาหมึกครับผม อันนี้แล้วก็เจียวฮะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ ถ้ากระเทียมยิ่งกลีบเล็กยิ่งดีนะคุณผู้ชมมันจะทำให้หอมครับผมถ้ากระเทียมกลีบใหญ่ๆเนี่ยมันก็บางทีมันก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ครับ มันเหมาะเราไปปรุงเครื่องแกงฮะกระเทียมกลีบใหญ่ๆอ่ะสำหรับปรุงเครื่องพวกเครื่องแกงต่างๆครับแต่ถ้าจะเอามาผัดเผ็ดถ้าจะเอามาผัดอ่ะเอามาเจียวหอมอ่ะให้ใช้แบบกระเทียมกลีบเล็กๆครับผมจะหอมดีกว่ากันครับ นี่ขณะที่ผมทำนี่ก็ประมาณ6นาฬิกา ประมาณ6นาฬิกา5นาทีครับว่าครับผม เดี๋ยวให้มันเหลืองครับเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วคุณผู้ชม หอมแล้วฮะเนี่ยหอมเลย ถ้ามันส่งกลิ่นได้ก็คุณผู้ชมคงจะได้กลิ่นหอมแล้ว เราก็เอาหนวดปลาหมึกลงเลยฮะ นี่ครับผม ปลาหมึกลงไปผัดเลย เราก็ดูว่ามันแห้งไปไหม ถ้าแห้งไปก็อาจจะเติมน้ำมันนิดหน่อยครับ เพราะผมปกติผมจะไม่ใส่น้ำมันเยอะอยู่แล้วคุณผู้ชม จะเติมติ๊กนึง แห้งไปติ๊กนึงคุณผู้ชมเติมติ๊กนึงครับผม ทีนี้ผมไม่ค่อยอยากกินน้ำมันพวกนี้แล้วฮะ ถ้าไม่จำเป็น น้ำมันหมูก็ดีนะผมได้เจอแล้วตามห้างมีน้ำมันหมูเจียวเสร็จแล้วขายด้วยไม่รู้จะน้ำมันหมูแท้ป่ะผมไม่รู้แต่เกี่ยวกับน้ำมันหมูฮะแต่ถ้าแท้ก็ดีคุณผู้ชมแต่น้ำมันหมูก็ถ้าทิ้งไว้นานเนี่ย ก็จะเหม็นหืนเหมือนกันก็ต้องใส่ตู้เย็นอยู่ดีครับพวกน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะเหม็นหืนหน่อยครับถ้าทิ้งไว้นานนะฮะเอาไว้ข้างนอกเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องใส่ตู้เย็น ทีนี้ข้อเสียก็คือเวลาจะใช้มันก็จะลำบากหน่อยฮะอย่างผมวันเนี้ย พอจะใช้มาผมลืมเอาออกไว้มันก็เป็นปึกแล้วมันอยู่ในขวดเนี่ยผมไม่ได้เทปกติผมเทใส่ถ้วยเอาไว้ มันก็จะตักเอาช้อนตักมาได้เลยใช่ไหมอันนี้มันอยู่ในขวดไง ก็เลย ไม่ได้ใช้ สงสัยไฟจะอ่อนผมต้องเร่งเป็นไฟไฮแล้วคุณผู้ชม เนี่ยผมปรับเป็นไฟไฮแล้วฮะ แต่ดวงไฟมันก็เดิมๆแหละมันแสดงเหมือนเดิมครับผม โลไฮมันแสดงดวงเดียวกันครับผม เดี๋ยวเราปิดฝาแป๊บนึงครับผม เกี่ยวไปครับผม รอครับ จริงๆผมลืมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆมันต้องเจียวไอ้นี่ก่อนนะหลังจากเจียวกระเทียมเสร็จเนี่ยเราก็เอาจริงๆเอาพริกเราไปเจียวเลยก็ได้ครับ นี่ผมลืมไปหน่อย เลยต้องใส่ตอนท้ายเลย คือต้องมาใส่ตอนหลังจริงๆถ้าเป็นไม่ได้มันต้องใส่พริกลงไปก่อนไม่เป็นไรฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มออกแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าปลาหมึกมันจะมีน้ำอยู่ฮะ ครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมจะผัดก็ หลังจากเจียวกระเทียมแล้วก็เอาพริกลงไปผัดเลยก็ได้นะ ผัดแล้วก็ใส่ปลาหมึกตามครับผม แต่ผม เผลอไปหน่อยไม่เป็นไร อันนี้ก็ใส่หัวหอมฮะลงไปเคี่ยวครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ต่อไปก็น้ำมันหอยครับผม เขย่าขวดแล้วก็ใส่ครับผม น้ำมันหอยก็จะเค็มไม่ต้องใส่เยอะครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ก็กะเอาครับผม เพราะพวกนี้อย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่เค็มเราเติมได้ครับคุณผู้ชม นะฮะ แล้วก็นี่ครับผงชูรสครับผมขาดไม่ได้ผม ก็กะกะ พอแล้วครับ เราก็ปิดฝาครับ เคี่ยวโอ้หอมกลิ่นหอมเลยคุณผู้ชมหอมจริงๆนะครับเนี่ย ครับตอนนี้ครับ โอ้ หอมกลุ่นเลยคุณผู้ชม สงสัยผมคงไม่ต้องเติมน้ำแล้วที่แรกผมเตรียมน้ำแล้วคุณผู้ชม นี่ฮะ เตรียมไว้ฮะกะว่าจะเติมคงไม่ต้องเติมนะครับ น้ำที่ผมล้างจากครกตำพริกนะฮะ มันก็เลยมี น้ำออกเหลืองๆเพราะว่ามันเป็นการล้างครกตอนตำพริก พอดูท่าทางแล้วเดี๋ยวน้ำเยอะเนี่ยนะผมไม่ได้ใส่น้ำเลยมั้ยคุณผู้ชม น้ำจากปลาหมึกมันออกครับผม ก็คงไม่ต้องใส่แล้วถ้าใส่เดี๋ยวจะกลายเป็นต้มปลาหมึกครับผมไม่ใช่ผัด เราก็เคี่ยวต่อไป ครับผม ครับแต่ตอนที่ผมบอกว่าตอนนั้นอะที่ช่วงที่เจียวกระเทียมเสร็จแล้วเราเอาพริกลงผัดอะถ้าช่วงนั้นอะถ้าเราเอาพริกลงผัดตอนนั้นอะมันก็จะฉุนนิดนะคุณผู้ชม พยายามอย่าไปสูดกลิ่นที่มันขึ้นมาคุณผู้ชมจะจามน้ำหูตาไหลเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดพริก เผ็ดๆที่เราตำละเอียดแล้วเราไปผัดกับน้ำมันนะฮะ ควันมันก็จะขึ้นมาครับผมก็ ถ้าเราไป ดมตรงๆเนี่ยมีหวังสำลักแน่เลยฮะ จามกันไม่หวัดไหวเลยครับคุณผู้ชมเอาแล้วครับใส่ต้นหอมได้แล้วปลาหมึกสุกแล้วครับผม ใส่ต้นหอมเลยครับผม นี่ครับ เราก็กดให้มันจมครับ นี่ผมใส่ไฟไฮนะฮะทีแรกใช้ไฟโลตอนใส่น้ำมันตอนเจียวกระเทียมฮะแล้วก็ปรับเป็นไฮครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ย เพราะต้นหอมนี่มันไม่มีอะไรมันสุกง่ายจะตายต้นหอมนะเพียงแต่เราเอาหัวแยกต่างหากฮะเอาหัวลงไปเคี่ยว โคนมันอะที่เป็นหัวขาวๆอะฮะ เราลงไปเคี่ยวต่างหากเพราะว่ามันจะทำให้มันหวานฮะคุณผู้ชม นะสุกแล้วครับปิดไฟได้แล้วครับปิดไฟแล้วครับ สุกแล้วคุณผู้ชม ครับเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่ครับผมผัดปลาหมึกกับใบต้นหอมเราครับผม เป็นปลาหมึกหนวดปลาหมึกฮะผัดหนวดปลาหมึกที่เขาเอามาทำไอ้พวก ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับผมลองดูว่ามันจะอร่อยไหมเพราะปลาหมึกแบบนี้มันจะถูกลงมาหน่อยฮะ100 กิโล100 กว่าบาทเองครับผม เนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้วครับส่วนรายละเอียดต่างๆทุกๆคลิปที่ผมลงนะคุณผู้ชมกดไปดูรายละเอียดวิธีเครื่องปรุงทั้งหมดได้นะว่ามีเครื่องปรุงอะไรยังไงบ้างอะครับผม ในใต้คลิปอะครับผมคุณผู้ชมกดดูได้เลยครับผมจะลงรายละเอียดไว้ทุกๆคลิปเลยครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม